สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญเรือนคมโนนะคะ ประธานคณะทำงานมูลนิธิปิยศักดิ์ หนึ่งเก้าห้าห้า จังหวัดสระแก้ว และประธานคณะทำงานจิตอาสาจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้การจัดงานของเราก็คืองานมอบถนนนะคะ มอบถนนคอนกรีตความยาว สองร้อยสามสิบห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร ให้กับโรงเรียนบ้านเหล่าโกโก ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะคะ งบประมาณทั้งหมด ห้าแสน บาทค่ะ เนื่องจากเนื่องจากงบประมาณ ห้าแสน บาทนี่ของเรานี่เราลงลูกรังเพิ่ม งบประมาณก็เลยเพิ่มนะคะ ปกติงบประมาณของเราก็แค่ สี่แสน กว่าบาทนะคะ แล้วก็การทำงานของเรา เราได้รับงบประมาณจากมูลนิธิปิยศักดิ์ หนึ่งเก้าห้าห้า ท่านสรนันท์คูโคเวตนะคะ และรองประธานมูลนิธิปิยศักดิ์ หนึ่งเก้าห้าห้า ท่านประทวนสุวรรณนะคะ ได้มอบงบประมาณให้กับทางโรงเรียนบ้านเหล่าโกโกนะคะ ก็ของเราก็จะมี คณะทำงานจิตอาสาทำกันเองนะคะ ตามภาพนะคะ ก็จะใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็นไวเมดนะคะ แล้วก็ตามภาพนี้ก็คือจิตอาสาของเรา ร่วมแรงร่วมใจกันทำกันเองนะคะ คือไม้ไผ่นี่เราได้ไม้ไผ่จากหลังโรงเรียนนะคะ เพื่ออ่าลดต้นทุนนะคะ อ่าเอามาทำเป็นซื้อไวเมดนะคะ เราไม่ต้องซื้อไวเมดนะคะ เพราะว่าไวเมดเนี่ย เราก็เอาเงินงบประมาณจากที่เราจะซื้อไวเมดเนี่ย เอามาเป็นค่าน้ำมันรถของคณะทำงานจิตอาสาของเรานะคะ แล้วก็ค่าอาหารนะคะ ก็จะตามภาพนี้ค่ะ คือเราทำกันเองนะคะ เนี่ยค่ะ ระยะเวลาการทำก็ทั้งหมด ยี่สิบสาม วันค่ะ ปกตินี่ถ้าเกิดรับเหมานี่ก็จะไม่กี่วันก็เสร็จนะคะ แต่อันนี้ก็คือจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจกันทำ
ก็ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาค่ะ ค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาในการทำ ยี่สิบสาม วันค่ะ จัดพระป่าของมูลนิธิปิยศักดิ์ หนึ่งเก้าห้าห้า ในครั้งแรกเลยค่ะ ก็งบประมาณจากพระป่านี้เราก็ได้ทำ เท ลูกรังนะคะ ด้านหลัง เทลูกรังด้านหลังนะคะ ได้ สี่ร้อย กว่าเมตรนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็ของเราก็กิจกรรมอันนี้ก็ มอบหอกระจายข่าวให้กับสำนักสงฆ์เขาต่ำนะคะ อันนี้มอบหอกระจายข่าวให้สำนักสงฆ์เขาต่ำนะคะ แล้วก็จะมีร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศลนะคะ แล้วก็มีโรงทาน แล้วก็มอบของให้กับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ทั้งเก้าอำเภอนะคะ ของจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีเพื่อพ่อค่ะนี่ค่ะแล้วก็ลงทาน นี่จะเป็นภาพกิจกรรมการทำงานของมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้านะคะจังหวัดสระแก้วให้งบประมาณมาเราก็จะได้งบประมาณจากท่านมา เราก็จะทำเป็น ให้จิตอาสาของเราทำนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะคะของโรงเรียนบ้านเหล่าโกโกนะคะการทำของเราก็ก่อนที่เราจะดำเนินการในการสร้างเราต้องขอประชาคมก่อนนะคะก่อนที่เราจะดำเนินการสร้างนะคะก็ได้งบประมาณจากมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้านะคะท่านให้งบประมาณกับเรามานะคะแล้วก็ทำกันเองนะคะ นี่ค่ะตามภาพที่เห็น แล้วก็แผนการแผนที่สองที่เราจะทำนะคะแผนที่สองที่เราจะทำก็จะมี สร้างอาคารนะคะอาคารอนุบาลให้กับโรงเรียนบ้านเหล่าโกโกตำบลบ้านแก้งนะคะ อาคารของเราอาคารอนุบาลก็จะเป็นสามห้องเรียนนะคะสามห้องเรียนเนื่องจากอาคารเดิม มอดกินค่ะผุหมดแล้ว ก็เลยขอความอนุเคราะห์ไปยังท่านสรานันท์ภูโคเวศประธานมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้านะคะท่านก็อนุมัติโครงการให้นะคะอันนี้เป็นแผนแผนโครงการที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผังโรงเรียนนะคะอันนี้ของเราก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นะคะของเราจะอยู่ตรงจุดนี้อาคารอนุบาลนะคะเราก็จะสร้างให้ใหม่นะคะแล้วก็คณะทำงานของเราทั้งหมด มีทั้งหมดเก้าอำเภอนะคะเก้าอำเภอก็จะประมาณนี้นะคะอ่า อ่ารายงานตัวเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสุขใจด่านประจำนะคะ เป็นอำเภอเมืองสระแก้วค่ะ
ก็ทำกิจกรรมวันนี้นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าดีใจนะคะที่ท่านประธานมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้า ของเรานะคะก็เล็งเห็นความยากลำบากของเด็กเวลามาโรงเรียนนะคะถนนตรงนี้เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็น ดินนะคะแล้วก็เวลานักเรียนเขามาโรงเรียนเนี่ยก็คือจะเสื้อผ้าเขาจะเปื้อนหมดนะคะ อ่าก็อ่าก็เลยขอความอนุเคราะห์ไปยังประธานมูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้าของเรานะคะเพื่อเพื่อที่เราจะได้งบประมาณมาสร้างนี่แหละค่ะนี่ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจนะคะที่คณะทำงานจิตอาสาของเราจังหวัดสระแก้วทุกท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันก็ เหมือนกับว่าตื้นตันค่ะที่ผู้ปกครองนักเรียนเขาก็ชื่นชมพวกเรานะคะที่เราได้มีโอกาสได้ทำคุณงามความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินถึงแม้จะไม่จะมีแค่เล็กๆน้อยๆแต่เราก็เต็มใจและก็ดีใจใน ในงบประมาณที่เราได้มาแล้วเราก็พยายามทำกันทำกันเองโดยที่เอางบประมาณส่วนมากให้มันลงได้เยอะที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกอบโชคศิริรันครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสงจันทร์รักษาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าโกโกครับซึ่งวันนี้ทาง โรงเรียนบ้านเหล่าโกโก มีความยินดียิ่งนะครับที่ มูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้าได้มาดำเนินกิจกรรม ในการสร้างถนนให้ โรงเรียนจำนวนสองร้อยเมตรนะครับเป็นเงินกว่า ห้าแสน บาทซึ่ง เป็นการพัฒนาให้โรงเรียนของเราอาอาคารนี้เป็นอาคารอนุบาล อนุบาลสองนะครับซึ่งเป็นอาคารที่เราสร้างกันเองเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการผุพังอยู่จำนวนมากนะครับแต่เราก็ได้ซ่อมแซม ไปบางส่วนแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ไหวนะครับก็เลย ได้ขอ ความกรุณาของมูลนิธินะครับเพื่อจะสร้างอาคารอนุบาล จำนวนสามห้องเรียนนะครับ เพื่อรองรับเด็กอนุบาลของเรานะครับให้ให้มี สุขลักษณะที่ดีในการแล้วก็มีความสุขในการเล่าเรียนนะครับได้ทะเบียนนะแปดสิบสามแต่ว่าจะเข้ามาอีกสองคนในในในเทอมหน้าครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เทอมที่สองนะครับจะมีมาอีกสองท่านก็ ก็เป็นโรงเรียนที่ขนาดเล็กแต่ ไม่มีผอ.โรงเรียนนะครับซึ่งซึ่งเป็นความยากลำบากของคณะครูจริงๆผมในฐานะที่ทางสำนักงานเขตนะครับให้มาดูแลก็ได้ดำเนินการ ดูแลตามศักยภาพ นะก็ ขอบคุณอีกทีครับ อของ มูลนิธิปิยศักดิ์หนึ่งเก้าห้าห้าที่เห็นความสำคัญของโรงเรียนขนาดเล็กและพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กให้เราได้มี สุขลักษณะ และก็มีความสุขในการเล่าเรียนขอบคุณมากครับผม
ตากล้องรีบจับเอาไว้นะคะ มีโอกาสเดียวนะคะที่จะได้จับ โอ้โหกล้องมาเป็นร้อยเลยยิ้มไว้ลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา
ที่ท่านได้เดินทางมาแต่จริงๆครับ
บ้านแข้งลูกยังอยู่ที่บ้านแข้งยิงลวดครับลูกนี้เอา มาแล้วลูกอยู่ในแดนบ้านเราโกโก้
ช่วยโยนยังไงวะ เข้าไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ย
<laughs>